บรรยากาศหลังบ้านพี่น้องป่ากล้วย กล้องก็คือเป็นบูบูบ้าบ้าพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เรื่องกับป่าอ้อยนาบ้านพี่น้องเอ้ย จักเมื่อไรจะได้ทำดอกพี่น้องเอ้ยซื้ออุปกรณ์มาไว้เรียบร้อยแล้วแหละ บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย สงสัยจะหมดฝนแล้วแหละเนาะ บล็อก บล็อกสั่งเรียบร้อยแล้วปูนพี่น้องเอ้ย รอทำต่อ โครงการบ้าน รอช่างว่างช่างยังไม่ว่างเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะใส่หน้าต่าง จะให้เขา กั้นช่องบล็อก เหลือไว้ใส่หน้าต่าง ช่องตรงนี้ก็มีหน้าต่างแล้ว รอช่างว่าง อันนี้ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสอง อันนี้ก็จะห้องนอนอีกห้องหนึ่งไว้รับแขก ตรงนี้ก็ห้องโถง ห้องโถงบ้านนี้จะเป็นตัว แอล จ้ะ อันนี้ประตูประตูด้านหน้าก็จะเข้าตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็จะทำระเบียง ก็จะมุงหลังคาทำระเบียงออกไปอีก ทางเข้าบ้านเนาะ ห้องนี้ก็จะเป็นตัว แอล ตัว แอล เข้ามา ไปด้านหลังก็จะเป็นครัว ครัวก็ยังไม่ได้ ทำ มีหน้าต่างเรียบร้อยแล้วแต่รอช่าง อันนี้ก็จะห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ตรงนี้มาก็จะเป็นครัว ครัวครัว อันนี้ก็จะเป็นครัวในบ้านแหละพี่น้องเอ้ย ครัวนอกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะทำครัวไว้ในบ้าน ตรงนี้ว่าจะทำเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไว้นั่งแบบชิลๆเนาะ ก่อบล็อกขึ้นแล้วก็ทำตู้ขึ้นทำเป็นเคาน์เตอร์ ติดโคมไฟห้อยลงมาเนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนั่นแหละ อันนี้กั้นบล็อกใส่หน้าตรงหน้าต่างรอบบ้านเสร็จก็จะเหลือฉาบ ฉาบฝ้า แล้วก็เดินสายไฟ สายไฟยังไม่ได้เดิน ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านคนจนเนาะทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จ ไม่ไม่ใช่จะตายก่อนได้อยู่บ้านใหม่นี่ ตู้เย็นก็ตั้งรอเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องนอน ห้องนอนสองห้อง หันหน้าเข้ากัน อันนี้ลอยเอาโซฟา มาไว้มัน ฝนมันตกมันสาด นี่ก็จะห้องนอนอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องนอนลูกสาวคนเล็ก เนี่ยหน้าต่างก็ซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วประตูห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างครัว ใส่ครัวเนาะ อันนี้ก็ใส่หน้าต่างเรียบร้อยแล้วไอ้ห้องนี้ก็จะเหลือฉาบ ฉาบเสร็จห้องนี้ติดฝ้าก็อยู่ได้แล้วเนี่ย เดินสายไฟสักสักหน่อย ก็จะเหลือฉาบ มันมีประตูเรียบร้อยแล้วห้องนี้ ใส่ประตูแล้ว อันนี้ก็จะเป็นจะทำ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำออกไป ออกไปก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว มีโครงการซื้อ โครงหลังคา แล้วก็จะเทคาน เทคานทำ โครงห้องน้ำจ้ะตรงนี้ อันนี้คือห้องน้ำรวมอันนี้ แขกแขกมาก็เข้าห้องน้ำนี่ได้เลย แล้วก็จะมาเข้าห้องนอนห้องนี้ ด้านนี้จะมีห้องน้ำในตัว อันนี้ก็จะรอหน้าต่าง รอหน้าต่างเสร็จใส่เสร็จก็จะฉาบ ฉาบก็จะเสร็จแล้วแหละห้องนี้ เราเราก็จะใส่ตรงนั้นใส่ ฝ้าเพดานตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งของห้องนอนห้องนี้อยู่ติดกับห้องรับแขก เนี่ย มันก็จะเป็น ประตูห้องน้ำตรงนี้ออกไปเนาะ อันนี้ห้องน้ำห้องนี้จะอยู่ในบ้านอยู่ในห้องนอน เราจะทำห้องน้ำสองห้องติดกันตรงนี้ โครงการถมดินไว้แล้วเหลือเทคานแล้วก็จะกั้นบล็อกกั้นอะไร ประตูโค้ง ขอบนะตรงประตูเราใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ รอช่างตอนนี้ช่างยังไม่ว่างเลยพี่น้องเลย หน้าต่างอันนี้ก็ใส่แล้วช่องนี้ จะเหลือช่องหน้าบ้านเนี่ย ว่าจะใส่หน้าต่างแบบไหนดี บานรูดสี่บานเลยหรือว่าจะเป็นบานกระทุ้งสองบาน ยังคิดอยู่ยังออกแบบอยู่เลยจ้ะ บ้านนี้ออกแบบเองนะคะเนี่ย ออกมาห้องนี้แล้วก็จะเป็นห้องลูก ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดินออกมานี่จ้ะ เดี๋ยวรอของกันนะพ่อมัน ต้องหาอะไรกันฝนไม่ตกหรอมั้ง คิดว่านะ
ซื้อเสื้อไปให้ฉันนะ
ไหน
อาบน้ำ
ตรงนี้ก็จะใส่หน้าต่าง ตรงนู้นก็เป็นประตูเข้าบ้าน ตรงนู้นก็จะเป็นหน้าต่าง ลงทุนซื้อหน้าต่างอีกหนึ่งบานสองบานสามบานสี่บาน สี่บานใหญ่ก็เรียบร้อยแล้วบ้านหลังนี้
สี่บานใหญ่ก็สองหมื่นกว่า
บานละสามพันกว่าบาทสี่พันกว่าบาท ก็ว่าไป คงจะได้ซื้อแบบสำเร็จเอาละจ้า ถ้าสั่งเขามาลงมาตัดให้มันคงจะแพงอ่ะ นี่บอกเราก็เตรียมรอ รอช่างว่าง ช่างว่าง ช่างตัวนี้เขาติดงาน นี่ก็เป็นโซนหน้าบ้าน ป่าอ้อยป่ากล้วย ตอนนี้ฝนมันตกมันเลยชุ่มฉ่ำไปหน่อยพี่น้องเอ้ยหญ้าก็ขึ้นเต็มเลย โครงการบ้านแม่จุ๋มพี่น้องเอ้ย ตรงนี้เราอาจจะมีเงินหน่อยเราก็จะต่อ ต่อหลังคาออกมาเนาะ เนี่ยช่วงระหว่างตรงเนี้ยต่อหลังคาออกมาแต่ว่าทำเป็นโล่งๆแหละ เอาไว้นั่งเล่น มีหลังคาแล้วก็เทพื้นขึ้น เอาไว้ให้คนแก่มานั่งเล่นนั่งคุยกัน หน้าบ้านเราก็จะเป็นระเบียงออกมาสัก สามเมตรครึ่ง สามเมตรครึ่งแล้วก็ทำบันไดขึ้น โอ้ย ป่าไผ่พี่น้องเอ๋ย ตรงนี้จะทำระเบียงออกมานั่งเล่น โครงการบ้านแม่จุ๋มสามปีละ ยังไม่เสร็จเลยพี่น้องเอ้ย ฝากด้วยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเด้อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อไม้อีกคลิปหนึ่งก่อน ขออีกคลิปหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเทคานค่ะพี่น้อง หลังบ้านตรงเนี้ยว่าจะเทคาน แล้วก็เทพื้นปู กระบงกระเบื้องอย่างดีแหละพี่น้องเอ้ยไว้นั่งเล่นตำส้มตำเนาะ เอาไว้นั่งเล่นตำส้มตำตรงนี้ อ่ะตรงนี้น่าจะทำประตูออกมาคิดว่านะ จะทำประตูออกมาตรงนี้ มานั่งเล่นระเบียงหลังบ้านเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ